สวัสดีครับเดี๋ยวผมเกิร์ชพันธ์นะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิป Bullet ไปผมจะมาถ่ายคลิป Smoker Stampede เวล100นะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะโหดกันสักแค่ไหนนะครับ เลเวล100ครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ครับ ครั้งเดียวแพ้ไป ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะชนะหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ยังไม่มาอยู่อะ เอามาแล้วกำลังจะตัดต่อเลย มาพอดี ผมจะตัดภาพเลยพี่น้องนี่ด่าอาราบัสตาตาเอ้ยล้อเล่นอาราบัสตานะ ดูเหมือนผมจะเข้ามาคนสุดท้ายนะดูดิเขาสลับเอาไว้แล้วอะ โควิด-19ทำไมช่วงนี้ผมเจอแต่คนชื่อโควิด-19 วะแม่ง เกลียดชื่อนี้มากเลยชื่อประมงคล ร้อน มา อันไหนเวล100คนเดียวแย่จริง ฝน150,000อีกก่อน มา เดี๋ยวจะไปเฝ้าธงนะครับ ธงที่สอง หลับไปซะไอ้โปรตุกัส DS อ้าวไม่หลับวะ ลบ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 โอ้ยโอ้โหเข้าหนึ่ง เอียงวะเมื่อกี้เนี่ย มัด โดนหมัดควันเข้าไปเต็มๆจริงๆผมใช้ผิดสเต็ปนะเว้ย จริงๆมันต้องทำให้หลับก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ เกียร์สี่รำคาญ อ่ะนั้นมึงหลับไปอีกเลยปะหลับไปอีก เฮ้ยทำไมผมดูดไม่โดนใครวะ เต็มเต็มโอเค เคียวไปแล้ว มัดควันเอาไปไหนหายวะไปไหน หลับไปพวกมึงหลับไปพวกแกหลับไปเลย ฟันเอ้ยไม่ใช่ตีดิไม่ใช่ฟัน มันจะติดเกาะ ผมลดเกาะลงไปฮะ เกาะผม น้อยลง ดูจากไอ้ตรงเลือดอะที่มันเป็นรูปโล่ฮะ thank you ซาโบหลับไปอีกหลับไปอีกซาโบหลับไปอีก หมัดหนึ่งเข้าไป 3,000 งงดิครับซาโบมึนหน่อยดิครับ หนวดดำจัดหน่อยนะโอเค ซาโบกระเด็นไป อึ๊บเฮ้ยนี่ตีสองครั้งตายติดคีดด้วยผมอ่ะเอาดิ หลบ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  โอเค ฮึบ หลบหลับไปเลยหลับไปเลยหลับไปนานยาว นานๆ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นมันเหยื่อของผมนะเว้ยมัดควัน ถึงกับหลับดิครับ ฮึบเฮ้ยอะไรไปไหนแล้ว เอา โดฟี่ใช้แบ็คไนท์ฮะ โดฟี่นะไม่ใช่ลูฟี่ไงอย่าจำผิดชื่อนะหลับไปอีกนี่นะ ไม่หลับแล้วเหรอ ไม่หลับแล้วเหรอหลบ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  อะไรวะเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรทำอะไรกันเนี่ย มัดควันเฮ้ย โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอเคตายไปแล้ว ฮึบฮึบไปกินเมื่อกี้ไนท์แมตีแกไม่เข้าสินะ ดูดเข้าไป ไปอยู่ลูฟี่ก่อนไม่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  no แบบนี้ไม่โอเคไม่ KO ไม่โอเค โอ้โหจะใช้ท่านี้เลย ถือว่าดีมากนะครับ Smoker Stampede ที่หนึ่งไหมไม่ใช่ที่หนึ่งแต่กดไลค์ให้เขาหน่อย เฮ้ยคนนี้ชื่อมาม่วงว่ะดูดิ <laughs> เดี๋ยวจะดูนะครับว่าผมได้ที่เท่าไหร่ ลุ้นที่2 5 3นะครับวิมะม่วงแม่ง 7,100 ว่ะ สุดยอด เดี๋ยวผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตาต่อไปผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าผมจะทำให้ได้ที่หนึ่งเนี่ยดูดิ คอยดูสิครับ ผมว่า Smoker Stampede เป็นตัวที่เล่นดีมากๆเลยครับเล่นง่ายและเล่นดีมากๆครับ คนที่เล่นเป็นจะเล่นได้ ส่วนคนเล่นเป็นนะแต่คนที่เล่นไม่เป็นนะตีปกติเหมือนผมตอนเด็กๆเมื่อก่อนเนี่ย มันกระโดดตี แต่คนอื่นตีไม่โดนเป็นเรื่อง เอามาเล่นทำไมครับโซโลตัวแรกทำไมหลายคนชอบเอาตัวแรกๆมาเล่นกันวะแบบลูฟี่ตัวแรกกูซบตัวแรกโซโลตัวแรกไม่ใช่บอทด้วยนะทุกคนผมอยากรู้มากเลย 6 ดาวไอเวน เดี๋ยวมันก็ตีไนท์แมร์หนวดดำไม่เข้าอ่ะเวน เป็นกรรมเหลือเกิน เป็นกรรมที่อยู่ในทีมนี้เหลือเกิน แต่เขาอาจจะทำให้ชนะก็ได้ใครจะรู้ เนี่ยครับถ้าตีแรกมันกระโดดฟาดนะ เนี่ยฮะแบบเนี้ย ใครที่เล่นไม่เป็นก็จะตีไม่โดนเหมือนผมนะครับ ไป วิ่งเร็วอยู่นะ วิ่งเร็วอยู่นะ ทำให้มันหลับกันก่อนดีกว่า นี่หลับไปเลย เอ้า ไอ้หนวดดำ มัดควันไว้เฟิร์สออกไป แกคิดว่าแกเป็นใครไม่ทราบหนวดดำโอ๊ย อะไรฮัลโหล ไม่เข้าเลยครับฮัลโหล What the fucking shit อะไรเนี่ย งง หลับไปอีก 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 อยู่ไหนแล้วเนี่ย อึบอึบหลบหลบหลบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตีเข้าเดียวสามอย่าตี ดู มัด อะไรครับเนี่ย กระจอกเหลือเกิน นี่ เขาต้องแบบนี้ ตีเข้าเทียพัน หลบ อะไรฮะ อะไรฮะ หลับไปดิ หู4,000แค่นี้ก็ตายเดียวมาเวล100เป็นไง เดี๋ยวมากับ Smoker เวล100ใครโหดกว่ากัน จะได้รู้ พี่ก็หลบได้ฮะ ไม่กลัวครับ เป็นไนท์แมร์อุ้ย ใครแม่งปาดผม โซโลวาโนเวล95แม่งปาดผมทีเดียวร่วงเลย การที่เสิร์ชการที่เสิร์ชเฝ้าธงไว้เฝ้าธง เฝ้าธงเฝ้าธง ไป Smoker ปะ เฝ้าธงไว้ทุกคนเฝ้าธงไว้ ไอ้กราฟ แม่งเอาแต่ธงอย่างเดียวเลยไง เวรกรรมของมันเหลือเกิน แกจะไปไหนไม่ทราบ เดี๋ยวแกตาย อ้อ ตีฉันเข้าเรือ800ยานี่มันบุฟเฟ่อาหารว่าง หลานแกครับเอ้ย โอเค thank you นะครับ ดึงธงนั่นแหละ 4-1แล้วพี่น้อง 4-1แล้ว ไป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  ดึงธงเข้าไปอีก thank you หลายๆครับ โอเค 4-1เหมือนเดิม หลับไปสิ ไปไหนแล้ว ซันจิไปไหนแล้วทุกคน ซันจิคอนคาเซ่ใส่ปูกราฟว่ะ ซันจิแม่งก้าวอ่ะ ไม่แน่จริงทำไม่ได้เฮ้ย คอนคาเซ่ใส่กราฟ ไวเฟิร์ส โอ้โหแม่ง thank you อีกแล้ว กราฟคนเดียวอะไรครับเนี่ย ผมวิ่งหนี เอาดิ เอาดิคุณหนวดดำเหรอ แบ็คเบิร์ดเหรอ ไอ้แบ็คเบิร์ดหนวดดำมึงทำอะไร มึงทำอะไรหลับไปสิ หลับไป โอเค ชนะ 3-2 นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลย Smoker Stampede กดไลค์ให้กราฟหน่อยกราฟเขาช่วยผมตั้งแต่แรกเลยนะ ปู่มันช่วยผมครับ ปู่กราฟมันช่วยผมโอ้ผมตกที่โลเลย ดึงสามค่าสองงง ก็ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ